สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอ๋อยสิพาพี่น้องไปเที่ยวกาฬสินธุ์ในมื้อนี้นะ ไปกับหลานหน่อยสองคน สิไปเที่ยว สิไปยาม คนป่วยสิไปเยี่ยมคนป่วยสิไปเยี่ยมไปคิด ผู้ใดยังบ่ได้เยี่ยมก็ไปเยี่ยมนำกันเด้อค่ะเดี๋ยวยาย อ๋อยสิพาไปเยี่ยมมื้อนี้ วันหยุดจักหน่อยพอดี ขี่รถข้ามภูไวๆเลยยายอ๋อย ไปนำกันเลยค่ะ ปิดลูกปิดฮอดโค้งปิงงูแล้วค่ะก็สิประมาณนี้ล่ะโค้งปิงงูจังหวัดสกลนครน่ะ เฮาก็ขี่ด้วยความระมัดระวังเพราะว่าเฮาขับรถ ปานกลาง <laughs> ถือกับเก่งแฮง ก็สิประมาณนี้แหละค่ะโค้งปิงงูเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูด้วยลูก ถ่ายเพื่อนๆดู ทางโค้งปิงงูนะ อ่า เอาถ่ายลงข้างล่างให้ดูด้วย ข้างล่างมันอยู่ตรงโน้น เนี่ยถ่ายจุงขึ้นมาทีนี้ถ่ายขึ้นมา บนถนน นี่จ้ามันกระสี สั้นขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าปีนเขาช่วงนี้นะ ไปเฮ็ดเป็นทางโค้งเพื่อความ สบายในการขึ้นขึ้นเขาปีนเขาเด้อค่ะนี่ โค้งปิงงูผู้ใดมาทางนี่ก็จังแถวสกลกาฬสินธุ์นี่ก็สิฮู้จัก ผู้อยู่ทางไกลก็สิบ่ฮู้จักดอกโค้งปิงงูนะ กำลังสิลงเขาแล้วนี่ลงเขา เขตกาฬสินธุ์นี่ตรงนี้เป็นเทือกเขาภูพานอยู่ตอนนี้นั่นน่ะ เขากำลังสิลงเขา เอาเมื่อทางอำเภอเขาวงสิไปกุชินารายณ์ค่ะไปเยี่ยมพี่สาว เพิ่น บาดเจ็บเพิ่นตกรถมอเตอร์ไซค์ขาหักก็เลยสิไปยามเพิ่นไปเยี่ยมเพิ่นมื้อนี้นะ รถขึ้นเขา ตอนนี้กำลังสิลง ทางลงก็สั้นสั้นดอก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเรื่อยๆทางลงเขา ลงเขาลงเขา ทึ่งโค้งทึ่งสั้นมองลงเขาก็ได้โอ้ ขับค่อยขับ อย่างระมัดระวัง เป็นโค้ง ทางโค้งทางสั้นเพราะ โค้งทางโค้งอีกจุดหนึ่งโลกลงอีกแล้วหูอื้อหูอื้อนี่จ้าอ่าลงหอดแล้ววันนี้นะไปพ้อกันอยู่บ้านเอ้ยคิดเลยนะจ้าผู้ใดสิไปเยี่ยมนำกันก็ได้ไปพ้ออยู่บ้านคำกลางเลย
ตั้งอยู่
นี่ค่ะฮอดแล้วบ้านคำกลางมาเยี่ยมเอ้ยคิดผู้ใดบ่ทันได้เยี่ยมก็เยี่ยมพร้อมยายอ๋อยเด้อค่ะเนี่ยมีขาเพิ่นหักตกมอเตอร์ไซค์เย็บ
มึงตีนตีนขึ้นไม่ได้
ใส่เหล็กสองท่อนเหล็กสองอัน
ใส่เหล็ก
ผ่าสองฝั่ง
ผ่าสองฝั่ง
ทั้งสองข้างเลยบ่
เออใส่
ทั้งข้างฝั่งนั้นพร้อม
ใส่เหล็กสองอันเดียวก็เลยใส่
อืมแสดงว่ามันหักคักเด้อนี่เนาะ
หักกับแตก
อ
บ่มันหักื
ม
มันหักแต่แต่ว่าเขาพาเอาเหล็กสองท่อนไปมันก็สิพาสองฝั่ง
สดชื่นคนไข้ก็ได้คนป่วยก็ได้
ทาแป้งเขาก็แล้ว
ให้ได้กินข้าวเช้าเขาก็สิมีของฝากมาให้เพิ่นนำกระปูของฝากมาฝากเพิ่นก็ได้บ่มีหยังยายอ๋อยมีแต่กระปูช่วงนี้น่ะ
เออ เอาละ
บักฮุ่งก็บ่ทันได้เป็นหน่วยเขาก็สิปลูกแล้ว
เออเอาต้นสกัดมาฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะฝากกด ซับสไครบ์ แหน่
เออ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
เออ
ผู้ใดบ่ทันได้มาเยี่ยมก็มาเยี่ยมพร้อมยายอ๋อยนี่ล่ะเยี่ยมบ่คิดก็ได้ยายอ๋อยคิดฮอดทุกคนเด้อค่ะ